คือดร.ศิริกร กำพลังฤทธิ์อดีตผู้อำนวยการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม การที่สาเหตุที่เข้ามาทำ บี ยู จี หรือ Business Union Go ก็เพราะว่าสุขภาพ สุขภาพเป็นโรคเส้นเลือดสมองอุดตัน กินไม่ได้นอนไม่ได้ ข้างซ้ายแขนขาอ่อนแรง นะคะ พอมากินสารอาหารนี้สองอาทิตย์ก็ขับรถได้ออกนอกต่างจังหวัดได้ นะประทับใจในสินค้ามากค่ะ เพราะว่า สินค้าเรามาตรฐานจริงๆมีอย.ระดับ โลก เอ็น เอส เอฟ นานาประเทศทำการวิจัยมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ ผ่านห้องแลบมาอย่าง ได้มาตรฐานนะคะ ประทับใจในแผนการตลาด คือแผนการตลาดมีระบบ สร้างรายได้ให้พวกเราจริง ถ้าใครยังลังเลอยู่ ขอให้ เลือกทางนี้ โดยที่ท่านอาจจะเป็นคนรวยของตระกูล แน่นอน แต่ดิฉันเดี๋ยวนี้รายได้ก็ได้ แสนกว่าบาทเป็น silver มาหมาดๆป้ายแดง ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว นะคะ ได้ทองทั้งสามบาท upline ให้ แล้วก็ท่าน ซี อี โอ ให้อีก อัดฉีดอีกห้าหมื่นนะคะ แล้วก็ยังฝันต่อ ฝันต่อที่อยากเป็น Gold Star ภายในปีนี้ คนที่เป็นไอดอลในการทำงานดีที่สุดคือ คุณหมอแขกสถินสาเพชรวัชิระลุ่งทวี ซึ่งเป็นไอดอลของดิฉัน ท่านทำงานโดยที่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเป็นตัวอย่างที่ดี ชัดเจนถูกต้องรวดเร็ว นะคะ อีกอีกท่านหนึ่งคือคือท่านพัชรีช่างพากับท่านสุพัฒน์ แก้วสะเทือน ท่านออกทุกวันทุกวันวันไหนกำลัง วันไหนที่ดิฉันกำลังจะพักผ่อน พอเปิดดู ห้องดูในโทรศัพท์อ้าวท่านออกอีกแล้ว เราก็ต้องลุกออก เราก็ต้องขยันเหมือนท่านนะคะ เป้าหมายที่ เป้าหมายภายในปีนี้นะคะ ดิฉันจะต้องปีนให้ได้ คิดว่าจะต้องปีนให้ได้ ที่จะเป็น Gold Star ภายในเจ็ดเดือนนี้ค่ะ